สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ 28 พฤษภาคม 2557 สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวัน เรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้านี้กันนะครับ กราฟเทคนิคในเช้าวันนี้นะฮะ หลังจากที่เมื่อวานนี้มีแรงเทขายลงมานะครับ จากการ ที่สกุลเงินดอลลาร์นั้นมีการแข็งค่าขึ้นมานะฮะ โดย ตัวเลขนะฮะเศรษฐกิจที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นะครับ ก็มีการ ปรับตัวขึ้นค่อนข้างดีนะครับทำให้ มีแรงเทขายในฝั่งตลาดทองคำ ลงมานะครับ ในทางเทคนิคนะฮะราคาทองคำก็ มีการหลุดกรอบสามเหลี่ยมลงมาด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย การหลุดกรอบในลักษณะนี้นะฮะก็ น่าจะลงได้ค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับ เมื่อ วัดกรอบดูแล้วนะครับ การ ที่ราคาจะลงมาทดสอบนะฮะก็อยู่ที่บริเวณประมาณ 1,253 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นกรอบแนวรับสุดท้ายด้วยนะครับ ดังนั้น หลังจากที่เมื่อวาน มีการปรับตัวลงมาแล้วนะครับ ราคาลงมาค่อนข้างลึกพอสมควรนะฮะ ก็คิดว่านะฮะ ในระหว่างวันอาจจะมีการปรับตัวขึ้นนะฮะในลักษณะของการ rebound นะครับ แล้วก็เป็นการ ปรับนะสัญญาณของ indicator นะฮะให้ มี การ ขยับตัวขึ้นเล็กน้อยนะฮะ เมื่อราคาขึ้นทดสอบที่บริเวณแนวต้าน 1,272 เหรียญหรือ 1,273 เหรียญนะครับ บริเวณดังกล่าวนะฮะ ถ้ายังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ นะครับ ราคาก็ ยังมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบที่แนวรับ 1,253 เหรียญนะครับ ดังนั้นในโอกาสต่อไปนะฮะหากมีการปรับตัวลดลงมานะครับ 1,255 1,253 เหรียญนะฮะอาจจะต้องพิจารณาเข้าซื้อนะครับพิจารณาเข้าซื้อไป นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวัน แนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวต้านแรก 1,272 เหรียญ แนวต้านที่ 2 1,280 เหรียญ แนวต้านที่ 3 1,285 เหรียญ ส่วนแนวรับแรก 1,260 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,253 เหรียญ แล้วก็แนวรับสุดท้าย 1,245 เหรียญนะครับ ในช่วง 1-2 วันนี้อาจจะต้องพิจารณาที่บริเวณแนวรับนะครับ ก็ราคาปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะก็ น่าจะมีการ ดีดกลับขึ้นไปหรือ rebound ขึ้นไปค่อนข้างสูงด้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นวันนี้ ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ